สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา test รถ Ford Ranger กันนะ Ford Ranger Wildtrak นะครับ 4x4 อัปเกรดมาเป็นช่วงล่างของProfender นะครับ หน้า monotube หลัง subtank ปรับ 8 นะครับผม ก็จะมาดูนะครับ สังเกตรอยต่อนั่นนะครับ ก็ขี่ได้ดีนะ ผมขี่อยู่มือเดียวนะครับตอนนี้ ช่วงกดคันเร่งและช่วงเบรกนะครับ ก็ให้อารมณ์นุ่มขึ้นพอสมควรนะครับ รอยต่อถนนก็เนียนขึ้นพอสมควรใช้ได้เลยครับสำหรับชุดนี้ Profender หน้าหลัง monotube และ subtank ปรับ 8 ครับผม โอเคเลยนะครับ ครับผม ก็ นี่ผมขับมือเดียวอยู่นะ นี่ก็เข้าในการเลี้ยวก็คมดีพอสมควร ในยาง 33 นะครับ 33 12.5 ขอบ 20 ครับผม งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับผม ขอตัวขับรถต่อแล้วกัน สวัสดีครับผม